สวัสดีเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ส้มเดอะซีรีส์คลิปดีๆ ฟังทุกวันชีวิตดีทุกวัน ตามหัวข้อคลิปเลย แชร์เทคนิค ขายไอศครีมรถเข็น ราคา 10 บาท 20 บาท ขายมามากกว่า 10 ปี วันนี้จะมาแชร์เทคนิค คลิปนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ มาดูกันนะคะว่าเขามีเทคนิคในการหาลูกค้าอย่างไรบ้าง ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ห้างร้านก็ปิดกันไปเยอะแยะ แต่ทำไมร้านขายไอศครีมเนี่ย เล็กๆเนี่ยยังอยู่ได้ มาดูกัน ก่อนอื่นขอเรียกว่าพี่ชายพี่สาวละกันเพื่อให้ง่าย และไอศครีมเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเผลอเรียกไอติมไปนะ โอเคมาเริ่มกันค่ะ พี่ชายท่านเนี่ยเขาเป็นคนต่างจังหวัด ก็เหมือนเราท่านๆนะคะ อยากหาอาชีพ แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้จะไปทำอะไร ทำอาหารก็ไม่เก่ง พูดก็ไม่เก่ง ไม่ได้แบบว่าดูสะอาดสะอ้าน ผิวก็อาจจะเข้มคล้ำนิดนึง ก็เลยบอกว่าโอ๊ยจุดอ่อนของเรานี่เยอะแยะมากมาย จะทำมาหากินอะไรดี จะทำอาชีพอะไรดี คิดไปคิดมากับแฟนก็คือพี่สาวนั่นแหละ ว่าโอเคงั้นเราก็ซื้อมาขายไปก่อนละกัน สินค้าที่มันง่ายๆ คนรู้จักดี อ๋อ ก็มาตกลงที่ขายไอติมหรือว่าไอศครีมนี่เอง เริ่มจากซื้อมาขายไปก่อน แล้วก็เดินขาย อันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะ ทีนี้เดินขายอ่ะมันก็รัศมีทำการไม่ได้ไกลหรอก มันก็พอขายได้ ก็เลยปรับมาใช้มอเตอร์ไซค์อ่ะ ไปได้ไกลมากขึ้น หาลูกค้าได้มากขึ้น พอมีเงินเก็บ แต่ว่าให้ทายว่าเริ่มจากราคาเท่าไหร่ พี่ชายบอกมาว่าเริ่มขายอ่ะโคนละ2 บาท ใครทันยกมือขึ้น พอขายได้สักพักก็ขายได้มากขึ้น เริ่มอยู่ตัวละ ทีนี้ก็แบบโอ้อยากจะได้เงินเนาะ เหมือนกับเราท่านๆทั่วไปอ่ะ อยากได้รายได้มากขึ้น ในขณะที่มีแรง ก็เลย คิดกันกับพี่สาวก็คือแฟนนั่นแหละ ตัดสินใจย้ายมาขายที่กรุงเทพ พออยู่กรุงเทพเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เพราะอะไรคะ เพราะต้นทุนที่เพิ่มขึ้น พี่ชายบอกว่าเนี่ย โอ้โห ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าอยู่เนี่ย ต้นทุนมันเพิ่มหมดเลย เราจะมาซื้อมาขายไปเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แล้ว กำไรมันน้อยมาก ก็เลยต้อง ล้มลุกคลุกคลานหาสูตรทดลองทำเอง จนได้สูตรของตัวเองขึ้นมา ทีนี้พอทำเองเนี่ย กำไรมันก็มากขึ้นถ่างขึ้น ก็เลยพออยู่ได้ ที่สำคัญคือตรงนี้แหละเทคนิคที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้แหละ ที่มันหาไม่ได้จากที่อื่นเขาก็ไม่บอกกัน ว่าหาลูกค้าอย่างไร เทคนิคในการหาลูกค้าอย่างไร ในเมื่อคุณเนี่ยมาทีหลังมาค่ะ พี่ชายบอกว่า อ่ะเขาบอกให้ไปขายที่หน้าโรงเรียน เด็กเยอะเด็กต้องกินไอศครีม เด็กเนี่ยเรียนมาเหนื่อยๆนะตอนเย็นกลับบ้าน ทุกคนต้องอยากกินไอศครีม พี่ชายไปลองแล้วบอกว่ามันก็จริงอ่ะเด็กก็อยากกินไอศครีม แต่ คุณนึกภาพดูนะ เด็กตอนเลิกเรียนเนี่ยสมมุตินะคะ สมมุติว่าทุกคนกำเงินอยู่ 20 บาท แล้วเด็กที่เรียนมาเนี่ยทุกคนหิวหมดทุกคน แน่นอนทุกคนจะต้องวิ่งกรูเข้าไปหาอะไรที่มันอิ่มท้องในราคา 20 บาท นั่นก็คือลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอดนั่นเองไม่ใช่ไอศครีม พี่ชายบอกว่าโอ้โห ไปแรกๆใจก็แป้วเหมือนกัน คู่แข่งเยอะมากๆเลยหน้าโรงเรียนเนี่ยทำยังไงดีล่ะ คือมันก็พอขายได้แต่มันก็ยังไม่เยอะไง เพราะว่าเรามาใหม่ๆ เราก็ต้องแบบว่าขยันหา ก็เลยมาตามหมู่บ้านตามซอกตามซอยนี่แหละ ที่ที่คนอื่นไม่ไปอ่ะ พอไปบ่อยๆ ไปซ้ำๆเขาเห็นหน้าซ้ำๆเขาก็จำได้ เขาก็ซื้อ นี่แหละ การที่เขาบอกว่าไปที่ตลาดนัดคนจะซื้อเยอะ ถามว่าจริงไหมนั่นคือจริง จริงส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องหาลูกค้าจากที่อื่นด้วย หมู่บ้านนี้ดูเงียบๆ หมู่บ้านนี้ดูร้างๆ ดูไม่มีคน ลองเข้าไปก่อน ลองไปบ่อยๆ เขาจำหน้า เขาก็จำได้ว่าเราขายไอติมนะ รสชาติเป็นยังไง รสชาติก็พอดีพอใช้ได้ ราคาไม่แพงอีก ตัดสินใจง่าย เพราะสินค้าของพี่ชายเขาไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเลย มันตัดสินใจง่ายที่จะลอง 10 บาท 20 บาท พี่ผู้หญิง พี่สาว ก็ เดินเข็นขายเนาะ ทีนี้เดินไปนานๆก็ไม่ไหว เพราะมันเหนื่อย เดินก็เหนื่อยก็ร้อน เข็นรถอีก รัศมีการทำงานเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมาก เพราะว่าแบบเดินอ่ะมันไกลไม่ไหว ก็เลยแบบว่าตกลงกันระหว่างพี่ชายกับพี่สาว พี่สาวเนี่ยก็เลยไปทำงานรับจ้าง เป็นงานประจำ เพื่อที่จะมีรายได้ประจำ ในส่วนตอนเช้าเขาก็มาช่วยทำขนม เพื่อได้ขายในร้านของไอติม ก็อย่างพวกขนมไทยขนมวุ้น น้ำมะพร้าว แล้วกำไรล่ะพี่ชาย พออยู่ได้ไหม ความจริงไม่น่าถามเลย ขายมา10 ปีแล้ว บอกใช่มันขายถูกเนาะ มันก็เลยตัดสินใจง่าย ยิ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ขายเนี่ย ก็ไปได้ไกลกว่า แต่ว่ามันก็มีทั้งกำไรมากกำไรน้อยแล้วแต่ช่วง อย่างหน้าร้อนเนี่ย คนก็จะกินบ่อยหน่อย แล้วว่า พอมีลูกค้าประจำแล้วเนี่ย นอกจากกินไอศครีมแล้วเนี่ย เขาก็ยังกินพวกน้ำมะพร้าว หรือขนมอย่างอื่นอีก มันก็เลยพอไปได้ แต่สินค้าที่มาขายพ่วงอ่ะ ก็ต้องเป็นสินค้าที่ทำง่าย จัดการง่าย อย่าให้มันเป็นภาระ เพราะถ้าเกิดมันเป็นภาระ ทำยาก ทำซับซ้อนมากเนี่ย เราจะไม่ถนัด เราก็ไม่อยากทำ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็เก็บโดยใช้ความเย็นใช้น้ำแข็ง อย่าทำให้เหลือ อย่าทำให้มาก อย่าเอาความโลภมาบดบังทุกอย่าง ว่าโอ้ขายมากๆต้องทำมากๆ มันไม่ใช่ มันต้องดูกำลังของเราด้วย แล้วเศรษฐกิจไม่ดี บ้านเมืองมีแต่คนแก่ ไม่มีเด็กเนี้ย มันมีผลยังไงบ้างสำหรับธุรกิจไอศครีมของพี่อ่ะ อ๋อ ถ้าเด็กน้อยๆอ่ะจะมีผล ก็คือไอศครีมที่มีส่วนผสมของช็อกโกแลตอ่ะ เด็กจะชอบมาก ถ้าเด็กน้อยก็คนก็กินช็อกโกแลตน้อยนั่นแหละ เราก็ต้องไปปรับหารสชาติอื่น แล้วไอศครีมเนี่ยมันเป็นสินค้าสำหรับทุกเพศทุกวัยนะ ไม่ใช่เฉพาะคนแก่ หน้าออฟฟิศ เด็กคนแก่ผู้ใหญ่รปภแม่คงแม่ค้าเนี่ยกินกันหมด เพราะว่ามันเข้าถึงทุกคน มันเป็นความสุขเล็กๆ ความสุขในราคาที่ไม่แพง คุณกำเงิน 20 บาทเนี่ย คุณไปหาซื้อเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย ถามว่าได้อะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่ามาร้านพี่ชายเนี่ย ได้เยอะได้เต็มได้อร่อยได้อิ่ม ถ้าไม่อิ่มไม่สะใจอ่ะ เดินมาบอกเดี๋ยวแถมให้เลย คือเราขายแบบใจแลกใจอ่ะ เราเลยอยู่ได้ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าไอศครีมของเราอ่ะ มันไม่ใช่อาหารหลัก มันไม่ใช่ข้าวมันไก่ มันไม่ใช่ข้าวขาหมู ลูกค้าเดินมาซื้อของเรา เราก็ดีใจแล้วอ่ะ เขาอุดหนุนเรา เขาให้โอกาสเราทำมาหากิน กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไร ขอให้ขายได้ สรุปเทคนิคการขายไอศครีม ความสุขใจในราคาที่ไม่แพง ข้อ 1 พี่ชายประเมินตนเองว่ามีจุดอ่อนอะไรบ้าง แล้วก็นำมาใช้ในเป็นแนวทางว่าห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด ขายไม่เก่ง หน้าตาก็ดุดัน ขายอาหารไม่ได้แน่นอน ต้องขายอะไรที่มันขายง่ายๆ คนตัดสินใจซื้อแบบไม่ซับซ้อนมาก ตัดสินใจได้เลย ข้อ 2 หาช่องทางอื่นๆ จากช่องทางเดิม ก็อย่างเช่นที่ไปขายหน้าโรงเรียนน่ะ คู่แข่งเยอะมาก เราก็ต้องไปตามตรอกซอกซอยหรือในหมู่บ้าน สร้างฐานลูกค้าประจำไปบ่อยๆ คนจำได้ น่าเชื่อถือ ข้อต่อมาคือลองออกไปหาโอกาสใหม่ๆ เช่น งานออกโรงทาน งานปาร์ตี้ พี่ชายบอกรับทุกงานยกเว้นงานศพ ข้อสุดท้ายกระจายความเสี่ยง พี่สาวอาจจะไม่เหมาะสมกับการขายไอศครีมเนาะ ก็เลยต้องไปทำงานประจำ นี่แหละเป็นข้อมูลของคนขายไอศครีม ธุรกิจเล็กๆของคนที่ไม่เล็กของคนที่รู้จักตนเอง และขายมามากกว่า 10 ปี หวังว่าข้อมูลของพี่ชายจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเริ่มอาชีพใหม่ หรือมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ หากถูกใจรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ